สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการทางออกประเทศไทย วันนี้พบกับดิฉันกุลธิดาชวนกุลเช่นเคยนะคะพบกันในวันนี้เนี่ยสถานการณ์ไทยกับกัมพูชาก็ยังคงเป็นประเด็นที่ร้อนแรงอยู่นะคะแม้ว่าจะมีการหยุดยิงกันเกิดขึ้นแต่เราก็ยังคงพบว่าทหารไทยเนี่ยยังคงเหยียบกับระเบิดอยู่ล่าสุดก็เมื่อวันพุธที่ผ่านมานะคะที่ทหารไทยก็ขาขาดไปแล้วอีกหนึ่งขาที่บริเวณเนิน350ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะแถวแถวปราสาทตาควายนั่นเองรวมในรอบ2เดือนที่ผ่านมานี่เราเสียไป6ขาแล้วนะคะนั่นก็คือ6รอบที่เกิดขึ้นแม้ว่าจะมีการประชุมทั้งในระดับ GBC RBC โดยเฉพาะประเด็นที่เราเนี่ยอยากให้เขามาร่วมเก็บกู้ทุ่นระเบิดแต่เขาก็ยังดูโยนโยนนะคะให้ไปคุยในระดับอื่นที่มันใหญ่กว่านี้ เพราะฉะนั้นหลายคนเลยมองว่าโอกาสที่อาจจะรบกันอีกครั้งนึงเนี่ยเป็นไปได้สูงเพราะที่บ้านหนองจานเนี่ยก็เดือดมากๆนะคะพยายามที่จะมีการเอาโล่มนุษย์มาใช้หรือรั้วลวดหนามที่เราวางเอาไว้คือความพยายามในการยั่วยุของเขาเนี่ยยังมีอยู่อย่างต่อเนื่อง แล้ว ถ้ารบกัน จะจบแบบเดิมไหม หรือจะเป็นยังไงเดี๋ยวพูดคุยกันกับทางคุณเผด็จภูรีปฏิภาณหรือพญาไม้นะคะสวัสดีค่ะคุณเผด็จคะ
ครับผมสวัสดีครับ
แอนขอเริ่มกระแสในโลกโซเชียลก่อนก็แล้วกันนะคะที่ได้เห็นว่าโอ้โหแม่ทัพภาคที่2นี่ fever มากๆ ถึงขั้นมีแรงเชียร์แรงหนุนให้รัฐบาลเนี่ยต่ออายุออกไปอีก แต่รัฐบาลบอกว่าไม่ได้หรอกเดี๋ยวเสียระบบแต่ในขณะที่แม่ทัพภาคหนึ่งเนี่ยดูเหมือนจะตรงกันข้ามเลยนะคะทำไมทั้งที่ก็เป็นแม่ทัพเหมือนกันแต่แรงเชียร์แรงแช่งถึงต่างกันขนาดนั้นล่ะคะคุณเผด็จคะ
คือกลายเป็นว่าแม่ทัพภาคสองเนี่ยไม่ยอมเขมร
อืม
แม่ทัพภาคหนึ่งเนี่ย ไม่อยากทำสงคราม
อืม
เอาตามที่ท่านพูดเลยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะไม่อยากถูกกล่าวหา ก็เอาตามที่ท่านพูด แต่นี้ถ้าเราดูว่า ช่องอานม้าปราสาท ตะทมอะไรก็ตามเนี่ยมันอยู่ในป่า
ปราสาทตาควายตาเมือนทม
มันอยู่ในเขา
ค่ะ
แต่ว่า ของทัพภาคหนึ่งเนี่ยมันเป็นพื้นที่เศรษฐกิจ
อืม
มีบ่อนปอยเป็ด
อ๋อ
สารพัดนะบ่อนเยอะแยะ ผมเคยไปปอยเป็ด ผมเคยไปปอยเป็ด คนที่เป็นหมายเลขหนึ่งในการดูแลการเข้าออกคือทหาร มีทหารพรานทหารประจำธรรมดา เป็นทหาร โดยธรรมชาติ ของการ พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน
อืม
คนทำบ่อน ถึงจะอยู่นอกประเทศ แต่คนไปเล่นมันจากประเทศไทย ความสะดวกสบายในการผ่านแดน มันก็ต้อง มีความเอื้อเฟื้อต่อกันนะ
ค่ะ
อันละอาคารจะพูดแค่นี้ทุกคนคงเข้าใจแล้วว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นอะไรมันจะเป็นความ รักใคร่กลมเกลียว แต่ถ้าไปในฝั่งภาคสองเนี่ย
อืม
เราจะเห็นว่ามันไม่มีเกือบจะไม่มีบ่อนอะไรที่มันรุนแรงเลยโดยเฉพาะมันไม่ใช่พื้นที่เศรษฐกิจเป็นป่าเป็นเขา
ค่ะ
คนยากจนเพราะคนจะไปเล่น การพนันที่ปอยเป็ดก็ต้องไปจากกรุงเทพวิ่งไป200โลข้ามแดน แต่ถ้าจะไปท้องทัพภาคสองต้องวิ่งไป600โล
อืม
แล้วก็ ไม่มีความเจริญถนนก็เป็นถนน ธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไร เพราะนั้นเนี่ย เศรษฐกิจของสองภาคเนี่ยต่างกันเยอะ
ค่ะ
ต่างกันเยอะอันนี้พอเข้าใจแล้วนะ
ค่ะ
แม่ทัพภาคหนึ่งเนี่ย ไต่เต้ากันมาเนี่ย ถ้ายุทธการเพียงพอหรือว่าเตรียมไว้ก็คือผบ.ทบ.ส่วนใหญ่ก็เป็นที่มาของผบ.ทบ.
อืม ค่ะ
การจะทำอะไรที่ทำให้ เส้นทางในอนาคตเนี่ย มันเกิดปัญหา มันก็ลำบากใจเหมือนกัน
อืม
เพราะไม่รู้อะไรเป็นอะไร เพราะฉะนั้นการ เดิมพันของแม่ทัพภาคหนึ่งเนี่ยคือตำแหน่งผบ.ทบ.หรือสูงกว่าแต่แม่ทัพสองกำลังจะเกษียณ
ใช่ค่ะ
อนาคตต่างกัน
อืม
มาก ต่างกันอย่างมากมาย เพราะฉะนั้น แม่ทัพภาคสองก็จะเกษียณนี่ กูเป็นทหารนี่ พื้นที่สู้รบอยู่ตรงนี้มึงยิงระเบิดมาในเขตของทัพภาคสอง โอเคท่าน action สบาย
เต็มที่ไปเลย
เพราะว่าก็จะเกษียณไม่มีอนาคตจะขึ้นไปเป็นผู้ช่วยเป็นรองเป็นตัวเนี่ย
ค่ะ
เพราะนั้นความระแวดระวัง ความผิดพลาดบกพร่องทางการเมืองเนี่ยต่างกันเยอะ เพราะนั้นเราจะไปเอาสองคนมาเทียบกันอย่างนี้ชัดเจนไม่ได้ไม่เป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
ไม่เป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายมันต้องดูว่าแต่ละท่านมีเส้นทางแบบไหนต่างกันยังไง
อืม
อย่างคุณกับผมเนี่ยถ้าตายพร้อมกันคุณยอมเหรอ ฮะ
<laughs>
คุณยอมไหมมันไม่เท่ากันเนี่ยคุณปีอนาคตยาวนานเนี่ย
ค่ะ
ถ้าผมมีคนอายุเท่าคุณแล้วเป็นศัตรูกันบอกให้มา เราสองคนมายิงกันไหม
อืม
คุณกล้าเหรอของผมนี่ยังไม่ต้องยิงผมก็จะตายอยู่แล้วนี่ไม่กี่วันนี้อาจจะไปแล้วเนี่ยแต่ของคุณยังโอ้โห30 40 50 60 70 80เดิมพันต่างกันเยอะ
ค่ะ
เพราะนั้นอย่าเอาแม่ทัพหนึ่งแม่ทัพสองมาปนเปในเนื้อหาเดียวกันมันไม่เป็นธรรม
อืม ค่ะ ทีนี้
และมันเป็นการทำให้ท่านเสียหาย
อืมอืม
ทำให้เขาเสียหาย
ค่ะ
แล้วเขาก็เองก็บอกว่าเขาไม่อยากเปิดสงครามใหญ่มันก็ถูกความสูญเสียมากขึ้นทหารตายมากขึ้น โอเคแต่ว่าจะทำสงครามกันแบบไปพนมเปญเลยผมก็เขาก็พร้อมถ้าจะเอากันอย่างนั้น
อืม
แต่ไม่ใช่มายิงกันแปะปอบแปะปอบแปะอยู่ชายแดนเนี่ย แต่ผมก็ชอบแม่ทัพสองงานหนึ่งเขาบอกไอ้ที่มันมาขาขาดขาแขนขาดเนี่ย
อืม
ผมก็เพิ่งพูดเมื่อวานนี้กับในคุยกับมาร์คพิทบูลผมก็บอกว่า ถ้าเห็นเขมรอยู่ในสายตายิงได้เลย
อืม
เพราะมึงเข้ามามึงต้องคานมาวางนะมึงไม่ได้หลบมึงไม่ได้มีดินจานะเองไม่ได้หายตัวมาเองต้องเดินมานะ
ค่ะ
และกล้องแล้วต้องเดินมันไม่เดินกลางวันด้วยนะเพราะกลางวันมันเห็นนี่ต้องเดินกลางคืนและทางกลางคืนเนี่ยมันก็มีกล้อง ไอ้ที่ ดูแลความร้อนเนี่ย
อืม
มันเห็นอยู่แล้ว
ค่ะ
มันเห็นแน่ๆอยู่แล้วแล้วที่มันวางก็ต้องวางบนทางเดินลาดตระเวน
ใช่
มันจะไปเดินไปวางเละเทะไปหมดมันก็ชาวบ้านโดนทหารก็ต้องเดินเป็นเส้นทาง ไปก็ตามเส้นทางมันต้องเข้ามาถึงใกล้ๆถึงยิงถึงต้องวางได้ หรืออาจจะวางไว้เก่า
อืม
ก็ไม่รู้แต่ก็บอกว่าเป็นวางใหม่
ใช่ค่ะเพราะว่ามันเป็นพลาสติกก็เลยทำให้ใช้เครื่องตรวจเนี่ยไม่เจอ
อันนั้นคือแม่ทัพพูด
ใช่
แม่ทัพพูดมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นน่ะ นะแต่ว่าแม่ทัพก็บอกว่าแม่ทัพสองก็บอกว่า ไม่อดทนละ ถ้าเห็นเข้ามาในพื้นที่ยิงเลยก็โอเคผมก็ถูกแล้วไงต้องทำอย่างนั้นอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ของภาคหนึ่งเนี่ยมันเป็นพลเรือน ไปยืนกราดยิงกราดตุบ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 มันก็ไม่ใช่ แล้วเราก็เคย
อืม
อ่อนน้อมก็ยอมให้เข้ามา คือเป็นม้าอารีเนี่ยนะ มันก็มีนิทานอีสปเรื่องมาลีแล้วก็ปล่อยเข้ามาแล้วก็ปล่อยเข้ามา
อืม
รุ่นแรกก็ขอเอามาจีนมีปัญหากับคอมมิวนิสต์มาหนีกันมาหนีมาก็รับหมดวันนี้กลายเป็นเศรษฐีหมายเลขหนึ่งประเทศไทยเป็นเทือกเลย
อืม
นั่นก็พวกมาลีเหมือนกัน
ค่ะ
แขกอินเดียเมื่อก่อนผมเด็กๆก็ มาถึงก็มาขายทงขายถั่วกันเยอะแยะไปหมดวันนี้ก็เป็นเจ้าสัวหมด
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เจ้าสัวก็เป็นในห้างหมด
อา
โรงแรมใหญ่ๆทั้งนั้น
ค่ะ
นะ แม่สายแม่สอดก็ คนต่างบ้านเอามาก็มาค้าขายกันหมดคนไทยก็กลายเป็นคนซื้อของพวกนั้นก็มาค้าขายอย่างเดียวพี่ไทยก็ใจดีเป็นคนซื้อ ก็มันก็เป็นอย่างนี้มาตั้ง100 ปีแล้วอะ
อืม
ตอนนี้ไอ้ที่เนี่ยมันก็คือ เขามีหนี การเข็นฆ่ากันมาอยู่แล้วก็ให้อยู่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พอให้อยู่มันก็กลายเป็นหมู่บ้าน
อืม
แล้วก็กลายเป็น ที่เขามาอ้างว่าเป็นนู่นเป็นนี่มาแต่ผมว่าชาวบ้านเขาก็รู้ว่าไม่ใช่
อืม ค่ะ
ก็ให้เขา รับรองว่าเขาเป็นคนต่างชาติ อยู่ในแผ่นดินไทย
อืม
ให้เขาเซ็นรับรองก็ให้อยู่ไป
อืม
มันก็อยู่มาแล้ว 30-40 ปีอะ
อาใช่
ก็ให้เขาเซ็นรับสภาพว่า นายชแมนายคแมนายคแมนีคแมนายอะไรก็ตามแต่ ขอ ให้การว่า แผ่นดินที่เขามาตั้งบ้านอยู่เลขที่เท่านั้นเท่านั้นนั่นน่ะเป็นแผ่นดินของไทย
อืม
ข้าพเจ้า เป็นผู้ลี้ภัยมาขออาศัยอยู่
อืม
มันก็แค่มันก็น่าจะจบนะ
แปลว่าคุณเผด็จเนี่ยไม่เห็นด้วยที่เขาบอกว่าจะให้ขับไล่คนพวกเนี้ยออกไปแล้วก็สร้างกำแพงเลยนะคะกั้นเลยอืม
ไอ้กำแพงนี่ ผมไม่เห็นด้วยกับกำแพงเลยเพราะว่าเราเนี่ย มีความเราเป็นชาติถ้าเทียบกับเขาเนี่ย เราก็สามารถจะทำลายเขาได้ทุกรูปแบบอยู่แล้ว แล้วเขาเองเนี่ยฝรั่งเศสก็เอาแผ่นดินไทยเนี่ย ไปจากเราเนี่ยไปถือครองไว้ในนามของฝรั่งเศสใต้ธงฝรั่งเศส
ค่ะ
แต่วันที่มันไปเนี่ยมันไปเพราะมันแพ้สงครามโลก
อืม
มันไม่ได้ไปเพราะเขมรขับไล่ มันไปเพราะเขาแพ้สงครามโลกเขามี ไปเพราะว่าเขา บอบช้ำจากสงครามโลกจนไม่สามารถจะรักษาแผ่นดินไว้ได้แล้วก็มาแพ้ยวน ในสงครามยวน จนกำลังเขาเนี่ยร่อยหรอ จนประเทศเขาจำเป็นก็ต้องคืนหมด แต่เขาควรคืนให้กับประเทศไทยที่เขาปล้นไป
อืม
ไม่ใช่คืนให้กับไอ
เขมร้
ลูกน้องเขาซึ่งกลายเป็นคนรับของโจร
อืม
มันประเทศที่รับของโจรกฎหมายรับของโจรบ้านเรามีนี่
ค่ะ
เพราะนั้นการไปกั้นรั้วคือยืนยันว่านั่นคือแผ่นดินของเขาถูกต้องตามกฎหมายโดยไทยรับรองว่าเรากับเขมรแบ่งแผ่นดินกันแล้ว
อืม อืม
เราไม่เอา option ไว้เผื่อเลยว่าถ้ามันแรงกว่านี้
อืมเราก็ยึดคืน
รบกันหนักกันนี่ เราจะไปให้ถึงพนมเปญแล้วมานั่งคุยกันเพราะนั้นเราจะขอคืน เขามีคน30 ล้านเขาอยู่กันสบายแล้วของเรามี70-80 ล้าน เราต้องมีพื้นที่มากกว่า
ค่ะ
ใช่ไหมก็ว่ากันไป
อืม
แต่การไปกั้นเนี่ยมันเท่ากับเซ็น
อืม
รับรองโฉนดนะ
โอเค เข้าใจค่ะ
ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นรั้วลวดหนามเขาถ่ายรูปวันนี้ก็มันชัดไปหมดแล้วนี่
อืม อืม
แล้วยิ่งจะไปกั้นเป็นกำแพงนี่ยิ่งไม่เห็นด้วยใหญ่เพราะฉะนั้นหยุดพูดเรื่องรั้วลวดทีได้ไหม
เออ
ผมกับคุณมีบ้านติดกันใครเป็นคนสร้างรั้ว ถามสิ ใครควรเป็นคนสร้างรั้ว เพราะ
บ้าน
ผม อาจจะเป็นผู้คนมากกว่าเป็นผู้ชาย คุณเป็นผู้หญิงอยู่คนเดียวในบ้านถ้าผมจะบุกรุกเข้าไป10 เมตรคุณทำอะไรได้อะ
อืม
20 เมตรคุณทำอะไรได้อะเพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัย คุณต้องสร้างรั้วเองไม่ใช่ผม
อืม
เพราะผมมีสิทธิ์บุกรุกคุณไม่มีสิทธิ์บุกรุกผมเพราะคุณตัวเล็กกว่าคุณเป็นผู้หญิง
ค่ะ
ภาพง่ายๆอย่างนี้ช่วยเข้าใจกันหน่อย
แต่ในความเป็นจริงดูเหมือนจะเป็นเขานี่แหละที่ถูกมองว่าอ่อนแอเป็นฝ่ายที่รุกคืบเรามาตลอดเลยแล้วพอเรารู้สึกตัวเนี่ยเขาก็มาเล่นบทเหยื่อว่าเขาคือผู้ที่ถูกรุกรานการมันกลายเป็นแบบนั้นไปอะสิคะคุณเผด็จคะ
แล้วต้องด่าใคร
เออนั่นน่ะสิคะ
ก็ไอ้ต้องให้ด่าคนนักกล้ามที่ไปแพ้คนป่วย เราเป็นนักกล้ามตัวใหญ่มือคือมาเลย
เราอาจจะใจดีเกินไปแบบนั้นไหมคะเราเป็นคนตัวใหญ่ที่ใจดี แบบนั้นหรือเปล่าคะ
<laughs> มัน ที่คนตัวใหญ่ต้องใจดีเนี่ย เพราะกลัวเขาจะพูดอะไรที่มันไม่ดีขึ้นมากับเราไหม ฮะอย่างที่ผมยกตัวอย่างบ้านคุณบ้านผมอีกทีหนึ่ง
อา
นะ ผมไปมีของ ไปเอาของที่ไม่ถูกต้องมา ไว้บ้านผมตำรวจกลัวค้นผมไปไว้บ้านคุณ
อืม
ไว้บ้านคุณทะเลาะกันเสร็จ ผมไปแจ้งความ คุณก็ไปบอกตำรวจว่านี่มันเคยเอาของนี่ไว้บ้านกู
อืม
ผมก็อ้าวที่ทะเลาะกันกลายเป็นผมเป็นผู้ต้องหาตำรวจไปแล้ว ลักทรัพย์ไปซุกไว้บ้านคุณผมก็อาจจะกลัวคุณจะเอาความลับผมเปิดเผย ก็ได
อ๋อ้ อ๋อ
ก็ได้
โอเค
ก็ได้ ก็เหมือนที่ผมสงสัยว่า
อืม
สิงคโปร์เนี่ย มันเก่งกับเราตรงไหนอะ
อืม
มันถึงรวยเหลือเกิน
อืม
ขอโทษ เขามีคอข้อเขา มีช่องแคบ
ช่องแคบ มะละกา
มะละกาเขามีคนเสียล้านรถผ่านวันปีรถเรือผ่านปีแสนแสนลำ เขาแบ่งไปแบ่งเขามันก็ได้เงินทุกคนอยู่แล้วคนในเกาะสีนั้นไม่ต้องทำอะไรหรอก
อืม
นะมันก็ร่ำรวยมหาศาลอยู่แล้วเอ๊ะแล้วทำไมพี่ไทยไม่ทำมั่งอ่ะ
เออ
ก็เอาเงินไปฝากเขาไว้เยอะไง
<chuckles>
เงินของพวกท่านผู้พระนาท่านทั้งหลายเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นนายหรือเป็น หรือว่าเป็นนายหรือจะมีตัวนำหน้าก็ตามแต่เนี่ย
อืม
ที่นั่นมันใกล้ที่สุดที่จะเอาเงินไปไว้
โอ
มันสะส้มกันมาเป็น50-60 ปีแล้ว แล้วชั้นความลับมันก็เป็นมหาศาลเต็มไปหมด แต่เขาบอกมา
อืม
เผด็จอ้างกำลังโอ้ยเผด็จจน เขียนหนังสือหากินไปวันวันหนึ่ง เป็นคนดีดี ไอ้สิงคโปร์บอกดีอะไร ดูสิมันรีดไถคนมาไว้ที่ตั้ง50-60 ล้าน มันเคยทำงานอะไรนอกจากเขียนหนังสือ
อืม
ผมก็หายนะวันนั้นเลย
อื
และเอกสารก็มี
ม ค่ะ
ถ้าผมไม่ใช่เงินของผมเงินก็หาย
อืม
ถ้าผมไม่ใช่ของผมคดีก็มา
นี่แสดงว่าเขาก็มีไพ่ไม้เด็ดไม้ตายอยู่
โอ้แน่นอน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 
แล้วแบบนี้เขายังจะอยากเปิด เขายิ่งอยากเปิดสงครามกับเราหรือเขายิ่งไม่อยากเปิดสงครามกับเราคะ
มันก็ไม่ได้มีทุกคนที่จะมีความลับที่นั่นเนี่ย
อืม
คนที่มีความลับก็กลัวที่ไม่มีความลับก็ไม่กลัว
อื
<laughs> ก็ไม่รู้
ม
พูดให้ฟังนะฮะไม่ใช่พูดให้เชื่อ
อืมอืม
ช่วยคิดด้วย
อืม
นะมันอาจจะเป็นเรื่อง คุยกันเรื่องไม่สนุกแต่คุยสนุกเรื่องซีเรียสแต่คุยให้ขำๆเพราะว่าโลกนี้ถ้าไม่ซีเรียสหมดเดี๋ยวหมิ่นประมาท
<chuckles> แล้วเรื่องไทยกับไทยกับเขมรเนี่ยจะเปิดศึกใหญ่กันอีกครั้งหนึ่งไหมคะเท่าที่คุณเผด็จดูสถานการณ์เนี่ยค่ะ
ก็ ถ้าเขาขึ้นมาแล้วเขาแพ้เนี่ย เขาจะเปิดไหม เขารบแล้วแพ้ แล้วถ้าเขาแพ้เนี่ยมันไปถึงเขาเสียตำแหน่งใน ผู้นำในประเทศเขมรด้วยเนี่ยเขาอยากทำเหรอ
อืม
ไม่เขาไม่อยากทำหรอก
อ๋อ
เพราะว่าถ้ามันไปถึงตรงนั้นแน่ ถ้าเป็นสงครามใหญ่
อือฮึ
แล้วอเมริกาจะไปเลือกกัมพูชา แล้วอยู่ข้างกัมพูชามายิงกับมาทะเลาะกับไทยเหรอ ง่ายกันนั้นเถอะ เรามี300,000
อืม
400,000 คนอยู่ใน เรามี 3-4 แสนคนอยู่ในอเมริกานั้นในฐานะพลเมืองก็มีในฐานะ คนไทยในอเมริกาก็มาไทยทาวก็เยอะแยะบอล ปัญหามากมาย แล้วก็ทรัมป์ก็อยู่อีก3 ปี ทำไปเรื่องก็เปลี่ยน แต่สหรัฐจะมารบเหรอแล้วทรัมป์อยากจะมารบกับอยู่กับเขมรแล้วรบกับไทย แล้วก็ไทยอาจจะไปบวกกับยวน
อืม
แล้วก็ ต้องวิ่งไปหาจีนแบบ 100% แล้วอยากเปิดสงครามโลกโดยเอาหมู่ภูมิภาคนี้เป็นสงครามใหญ่เหรอไม่มี เขาต้องคิดเยอะ
จะไม่เหมือนรัสเซียยูเครนอะไรแบบนั้นนะคะ
ก็ มันก็เป็นสงครามที่ไม่น่าเกิดแต่เมื่อมันเกิดแล้วมันเป็นยังไงอ่ะ ยูเครนเป็นตัวอย่างของสงครามที่ไม่น่าเกิด ไม่ใช่สงครามไม่ใช่ไทยเขมรไทยกัมพูชาเป็นสงครามที่น่าเกิด
อืม อืม
ยูเครนเป็นหน้าด่านของ กลุ่มประเทศตะวันตกทั้งหมด แต่เราไม่ใช่สงครามนี้ไม่เหมือนกันเลยตรงไหนก็ไม่เหมือน แล้วสหรัฐกับจีนก็ไม่พร้อมจะรบกันแบบบ้าเลือด
อืม
ก็ไม่พร้อม แต่ว่าก็วิตกกันไปมันก็เป็นเรื่องวิตกก็ไม่ใช่เรื่องผิดพลาดอะไรแต่ให้ผมไปเชื่อตามนั้นหรือผมไม่วิเคราะห์ในมุมมองของผมมันก็ไม่ได้
ค่ะ
มันไม่ควรเกิดหรอก
อืม
และมันก็ไม่น่าเกิด
ทีนี้
แล้วทำไมฮุนเซนเนี่ย ถึงยอมไอ้กันขนาดนี้เพราะฮุนเซนมีปัญหาอยู่ที่หนึ่ง
เออ
ความนิยมในประเทศเขาเนี่ย เขาแพ้สมรังสีในระบอบเลือกตั้ง เขาอยู่ด้วยอำนาจของกองทัพ ที่อยู่ล้อมตัวเขา เขาไม่ไว้ใจกองทัพที่ไม่ใช่กองทัพนั้นอีก SQR SQS อะไรของเขาเนี่ย
อืม
ไอ้กองกำลังพิทักษ์ฮุนเซนเนี่ย
BQH
เอาละกองกำลังพิทักษ์ฮุนเซนแล้วกัน
ค่ะ
การที่คุณมีกองกำลังพิทักษ์ฮุนเซนกูก็มีอีกพวกหนึ่งที่ไม่ใช่ไง
อืม
พวกนี้คุณไม่ได้ดูแลเขา ไม่ใช่มันก็เกือบไปเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาต่ำต้อยกว่า การเมืองทางประชาชนก็แพ้ขาดไปแล้ว จนไม่ให้มีพรรคฝ่ายค้านในประเทศเนี่ย แต่การเลือกตั้งจะมาถึงอีกไม่กี่ปีอีกปีกว่าๆการเลือกตั้งก็มาถึงแล้ว แล้ววันนี้ มีเจ้าชายคนหนึ่ง ของพวกนโรดมเนี่ย ซึ่งกำลัง popular มาก
อืม
ถ้านโรดมสองคนไปปวกกับ หัวหน้าพรรคฝ่ายค้าน แน่นอนที่สุดเขาแพ้ในการเลือกตั้ง1,000,000% 1,000,000% เลย แล้วคนที่เป็นหัวหน้าฝ่ายค้านนั่นน่ะ มาจากอเมริกาจากฝรั่งเศส อเมริกาเลี้ยงอยู่
อืม
ถ้าถึงเวลาไม่มีเลือกตั้ง เขาต้องตอบคนทั้งกัมพูชาตอบกองทัพกัมพูชา ว่า ทำไมถึงไม่มี ไม่พูดถึงความมั่งคั่งของเขาที่มันมีทุ่มทุนมหาศาล ก็ไม่มี เพราะฉะนั้นเขาจนหนทางในประเทศเขาเอง เขาหมดไพ่เดินในทุกเกมไม่ว่าเกมของการใช้อาวุธ เกมของการเลือกตั้ง
ค่ะ
เกมของศรัทธา ศรัทธาวันนี้ฝ่ายเจ้าก็มีศรัทธามากกว่าเขา
อืม
ฝ่ายประชาชน ก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกับพรรคอยู่คนคงพรรคฝ่ายค้าน เขาจนแต้ม
อืม
ตอนนี้การที่เขายอม ทำสงคราม
ค่ะ
คืออาวุธสำคัญทั้งหมดเนี่ย มาไว้กับ นายกฮุนมาเนต ลูกชายเขาเอามาไว้กับฮุนมาเนตเพราะคนอื่นก็กำลังรบก็ขาดแคลน กองทัพเรือเนี่ยมันแพ้กองทัพบกอยู่แล้ว แล้วเตียบันก็มีแต่กองทัพเรือ แล้วเป็นคนที่จะเอากำลังมาสู้กับเขาได้จริงๆถ้าจะแบบไม่ไว้ใจจริงๆก็คือเตียบันเท่านั้นเอง
ค่ะ
เพราะนั้นเตียบันก็เป็นกองทัพเรือแล้วกองทัพเรือไม่มีอะไรเลยไม่เห็นเหรอที่เราพูดถึงกองทัพเรือเรือกองทัพเรือไม่มีส่วนใหญ่จะเป็นกองทัพบกหมด กองทัพบกหมด พออาวุธทั้งหมดที่อาวุธรุนแรงทั้งหมดก็จึงยิงจรวดทั้งหมดมาอยู่กับทหารส่วนนี้แล้วก็เอาทหาร ธรรมดาก็เข้ามาในนาด้วยกองกำลังของพิทักษ์ฮุนเซนเนี่ยเอามาใช้ตอนหลัง พวกนั้นก็ไม่เหลืออะไรแล้วทหารเกณฑ์ก็ไม่เหลือทหารพิทักษ์ฮุนเซนนี่ก็เป็นทหารที่ต้องฝึกประจำการ ส่วนทหารเกณฑ์มาก็แค่นั้นเองเพราะนั้น เขา ทำสงครามเพื่อความอยู่รอดของเขาในพนมเปญเท่านั้นในเขมรเท่านั้นเองในกัมพูชาเท่านั้นเอง
อืม
เขาทำสงครามเพื่อตัวเขาเองเท่านั้นเอง
ทีนี้ถ้าเกิด สงครามขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณเผด็จมองว่ารูปการณ์มันจะออกมาเป็นแบบเดิมที่เคยเป็นมาไหมคะ
วันถ้ามันเกิดขึ้นมาใหม่
ค่ะ
ถ้าเขานี่มันเพิ่งเกิดไม่กี่วันเองเขาเตรียมอะไรไม่ทันหรอก
อืม
แต่ถ้านานไปอีกปีหนึ่ง
อ๋อเป็นปีนะคะ
เขาอาจจะมีอาวุธจรวดยิงเครื่องบิน เมื่อเราเข้าไปเนี่ยตะวันตกไปตะวันออกเนี่ยมันเห็นชัดมันมาได้ทางเดียว เขาก็ดักได้ อย่างยูเครนรับรัสเซียอยู่ก็เพราะอาวุธ ต่อต้านเครื่องบิน
อืม
ยูเครนไม่ได้ครอบครองน่านฟ้า ก็เหมือนวันนี้ยูเครนก็เหมือน กัมพูชา
ค่ะ
รัสเซียเหมือนไทย แต่ยูเครนมีนาโต้อยู่ข้างหลังทั้งหมดไอ้กันด้วยสมัยโจไบเดน
อืม ใช่ ค่ะ
แต่กัมพูชาไม่มีฮะ ไม่มียวน ไม่มีจีน
อืม อืม
ทำท่าจะมีอเมริกาแต่ก็ไม่ทัน อเมริกาก็หมดตัวไปเยอะในยูเครนจนต้องวันนี้ก็แหกปากขอสันติภาพอย่างเดียวแล้ว
อืม
แล้วถ้ามันจะเปิดศึกใหม่อีกที่นี่มาทรัมป์ก็ต้องโง่มากคนอเมริกันก็คงไม่ยอม
เออไม่งั้นมันจะสวนกับรางวัลที่อยากได้นะคะโนเบลสันติภาพอะ
เพราะว่าถ้ามันชนะเพราะอะไรว่าถ้ามันเป็นประธานาธิบดีมันจะหยุดสงครามนี้ใน ยูเครนทันที แล้ววันนี้ทำได้ไหม
พยายามอยู่
ก็เหมือนกันในโลกพรรคการเมืองก็เหมือนกันทั้งโลก สัญญาอะไรก็ได้ ในสิ่งที่ตัวเองก็ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า
อืม
เพราะนั้น จากสิงหาคมวันนี้จนถึงสิงหาคมวันหน้า สงครามใหญ่ ระหว่างไทยกัมพูชา ไม่มีจดใส่ข้างฝาไว้เลย
โอ้โฮใหญ่ที่ว่าก็คือหมายถึงแบบที่เราเพิ่ง
ถ้าใหญ่กว่านี้เราจะไปพนมเปญ
<laughs>
ถ้าใหญ่กว่านี้เราจะไปพนมเปญ
อืมแปลว่าเต็มที่ก็คงยิงป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะแบบนี้ไหมคะ
ไม่มีเดี๋ยวก็เลิกหมด
ยิงป๊อแป๊ะก็ไม่มี
ก็วันนี้แม่ทัพภาคสองก็บอกถ้าเดินเข้ามาเห็นหัวก็ยิงได้เลยผมก็ชอบ ให้เป็นอย่างนั้น
อืม
เราขาดหนึ่งข้างมึงเสียมึงตายหนึ่งคน เราตายหนึ่งคนมึงตายสาม
อืม อืม
บอกตัวเลขให้ไปเลย
อ๋อ
จบ
เพราะฉะนั้น
จบ
แปะเขียนแปะข้างฝาไว้ได้เลย
แม่ทัพสองไม่ต้องเกษียณ ให้ท่านเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีกลาโหมดูที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี ที่ปรึกษารัฐมนตรีกลาโหม ดูแลกองทัพภาคสอง
อืม
แล้วท่านอยากเอาใครขึ้นมาให้ท่านตั้งมาเลย
อืม
ท่านก็จะเป็นเองอยู่แล้วท่านงั้นก็เป็นได้อีก forever ด้วยเป็นจนตาย ตำแหน่งมีเยอะแยะ
ค่ะ
ก็ให้ท่าน เป็นที่ชื่นชมของผมก็ชื่นชมท่านเป็นคนพูดแบบ ถูกใจก็ถูกใจ ใช่ไหม ผมก็เอาละท่านเกษียณ ท่านเป็นที่ปรึกษานายกฝ่ายความมั่นคงให้ไปกำกับสถานการณ์ชายแดนทั้งหมด ก็ใหญ่กับแม่ทัพภาคหนึ่งละโถ่ ง่าย
<chuckles> อะแต่อย่าลืมนะคะเขียนแปะข้างฝาไว้ได้เลยนะคะสิงหาคมวันนี้ไปจนถึงสิงหาคมปีหน้า
ไม่มีหรอกสงครามจะเป็นยูเครน
อืม
ไม่มีแล้ว
ค่ะวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณเผด็จภูรีปฏิภาณนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ